วันนี้คือวันเกิดของไอเดียนะคะ จะ ทำ อุ๊ย หล่นหมดเลย แบบนี้ค่ะทุกคน ว้ายเจ้าหญิง ขี่ขี่รถม้ามาเลยเหรอสวยมาก อุ้ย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 ไหนดูซิสวยไหมว้าว
Tanya Idea.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันเกิดของไอเดียนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเซอร์ไพรส์ไอเดียโดยการที่เราจะ ทำ อุ๊ย หล่นหมดเลย แบบนี้ค่ะทุกคน แล้วพี่ไอเดียเขาจะมาตอนเย็นค่ะ เขาจะเห็นตรงนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ หรือไม่ ไปเริ่มเป่าลูกโป่งกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เยอะมาก ขุมทรัพย์ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยกันติดข้างนอกได้เลยครับ ได้ครับ สู้ๆไหม โจ้โจ้ สู้ๆทำให้ใคร พี่ ไอ
พี่เดีย
เงยเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะใช่ไหม โอเค โอ้ยล่าสุดปวดมือมากจ้า สูบมือจ้า โหลูกฉันจะอินไหมเนี่ย เจ้าหญิงอ่ะหนอก็ต้องให้หนึ่งกลุ่มแหละ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มมาแต่งตรงนี้นะคะเพราะเราจะใช้เป็นภาพพื้นหลังเวลาแบบเจ้าหญิงต่างๆเข้ามาถ่ายรูปกัน ดีแบบ เสร็จแล้วทุกคนดูแม่สวยมากเลย เสร็จแล้วค่ะ ว้าวสวยมาก อืม
เชฟมาแล้ว
ว้ายเจ้าหญิงขี่ขี่รถม้ามาเลยเหรอคะ เดียนุ่นแม่ก็เป็นเจ้าหญิงดูสิสวยไหม
มามี่แล้วมามี่เป็นเจ้าหญิงอะไรนะ
มามี่ก็เป็นเจ้าหญิงสโนไวท์ไงไปดูซิอะไรอ่ะ ไปดูซิ เร็ว
มามี่มามี่เอาชุดของหนูไปใส่ทำไม
<laughs> ก็แม่อยากเป็นเจ้าหญิงด้วยอ่ะ
ฮะ
โอ้โหสวยไหมดูดูดู นี่สวยไหมชอบไหมคะ จ้าขอบคุณค่ะมามี่ยัง เอ้ยสวยมากอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนดูซิสวยไหมว้าว ส วยมาก ชอบไหมคะ ชอบวิดูดิเจ้าหญิงมารอเพียบแล้วนี่ค่ะ นี่ อ๋อ เจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิงจะไปไหน
เข้าไปเล่นเรือ
ใส่ชุดนี้เอง เอ้ยไม่ทำผมเหรอคะ ทำผมไหม ทำผมหางเปีย
ก็ยังสามมงกุฎอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปใส่มงกุฎให้ปะ Happy birthday to you โอ้โห ดูสิทุกคนกินไอศครีม
อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะคะเนี่ยตอนแรกนึกว่า นึกนึกว่าเค้กธรรมดา
เค้กไอติมค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ยายอร่อยไหม อร่อยไหมโม
เอาเองบอกเอาเลยแล้วลูกหมด
อะไร เนี่ย กินให้หมดก่อนเถอะแหม
มามี่หนูบอกโมบอกว่าอ้าวอร่อย
อ๋อ โอเคค่ะ
หางเสียงค่ะ
แล้วแล้วเจ้าหญิงเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ พี่ป๋อเป้อร่อยไหมลูก
อร่อย
พี่เดีย ปิดช่องเลยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามพี่เดียด้วยนะคะบ๊ายบาย
เหมือนหมาเลย เจ้าหญิงอะไรเนี่ย กลับไหวไหมเนี่ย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  คนเฒ่า รวมกันนี่ถึงสามร้อยปีไหม ยังไม่ถึง <laughs> บ๊ายบาย ขับรถดีๆเด้อ ยังไม่ค่อยแบนเท่าไหร่